ทุกที่นะคะก็มีการเชื่อมโยงข้อมูลนะคะทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วกับประชาชนทุกคนที่มีบัตร Health ไอ ดี ประจำตัวค่ะก็ได้รับบริการรักษาพยาบาลที่สะดวกแล้วก็รวดเร็วขึ้นอย่างที่กล่าวไปนะคะ ต่อจากนี้ก็สามารถจองล่วงหน้าก่อนไม่ต้องเสียเวลาไปรอข้างหน้าแล้วก็คือ ทราบวันทราบเวลาที่เราสะดวกคุณหมอสะดวกก็สามารถเข้าพบได้เลยค่ะ และนอกจากนั้นนะคะก็ยังมีในเรื่องของการเราพัฒนาไปถึงการหาหมอออนไลน์ค่ะซึ่งการเจ็บป่วยเล็กน้อยก็ไม่ต้องไปที่โรงพยาบาลแล้วสามารถเจอตู้หมอก็สามารถรักษาออนไลน์ได้คุยกับคุณหมอผ่านสื่อผ่านจอได้แถมคุณหมอก็สามารถให้ยาได้ด้วยค่ะอะไรที่เป็นการเจ็บป่วยเบื้องต้น นะคะแล้วก็นอกจากนั้นก็มีการส่งยาถึงบ้านด้วยไปรษณีย์แล้วก็ไรเดอร์ส่งยานะคะ อันนี้เนี่ยเป็นการจ้างงานสร้างงานเพิ่มขึ้นให้กับคนในชุมชนด้วยเพราะว่าก็มีหลายคนตอนนั้นที่